ผู้บริโภคจำนวนมากได้รายงานถึงการมีสุขภาพที่ดีขึ้นหลังจากได้ทาน GT&F Milk Powder เป็นต้นว่า ร่างกายอดทนและมีพลังงานมากขึ้น ระดับกลูโคสในกระแสเลือดลดลง บรรดาอาการของโรคเบาหวานบรรเทาลง คอเลสเตอรอลชนิดที่เป็นโทษลดลง ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเข้มแข็งขึ้น อาการแพ้ทางผิวหนังลดลง บาดแผลหายเร็วขึ้น ใบหน้าสดใสขึ้น การปวดประจำเดือนลดลง มีพลังทางเพศสูงขึ้น อาการไขข้ออักเสบลดลงเป็นต้น การดีขึ้นของอาการต่างๆ ทางสุขภาพเหล่านี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ดอกเตอร์เหมาได้ให้คำอธิบายทางการแพทย์ไว้ดังนี้
GTF Milk Powder ช่วยปรับปรุงกระบวนการเมตาบอลิซึมของกลูโคสในกระแสเลือดของร่างกาย เป็นการช่วยเหลือกิจกรรมระดับเซลล์ ในเมื่อเซลล์เป็นองค์ประกอบพื้นฐานของร่างกาย ถ้าแต่ละเซลล์ทำงานเหมาะสมขึ้นดีขึ้น ผลทางบวกก็สามารถปรากฏขึ้นได้ทั่วทั้งร่างกาย ดังนั้นหลังจากทานอาหารเสริม GTF นี้แล้ว คุณอาจจะรู้สึกมีพลังมากขึ้น กระชุ่มกระชวยขึ้น ผิวสดใสเปล่งปลั่งขึ้น ภาวะทางสุขภาพอื่นๆเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น นับไม่ถ้วน มันเป็นไปได้
GT&F Milk Powder อุดมไปด้วยสาร GTF รับประทานเป็นประจำ จะช่วยเติม GTF ที่ขาดหายไปในร่างกายของคุณให้กลับมาสมบูรณ์ นอกจากนี้ยังช่วยควบคุมกระบวนการเมตาบอลิซึมของกลูโคสในกระแสเลือด กระตุ้นกิจกรรมระดับเซลล์ ปรับปรุงการทำงานของอวัยวะของร่างกาย ช่วยบรรเทาอาการของโรคหลายชนิด และที่สำคัญคือ ช่วยทวงคืนสุขภาพที่ดีที่เคยหายไปกลับคืนมาสู่คุณ